วิ่งได้ 600,000 กิโลเมตร ยังไม่เคยตั้งวาล์วเลย มาดูค่าก่อนปรับตั้งนะครับ นี่ intake บางสูบนะครับอย่างสูบ 6 นะครับไป 50 นะครับ50 มิลลิเมตรเลยนะครับ ส่วนไอเสียก็มีสูงสุดอยู่ที่ 60 นะครับ บางสูบ Standard ก็คือ 30 นะครับ intake ส่วน exhaust หรือไอเสียก็อยู่ 45 นะครับ ที่เราหลังจากที่เราปรับตั้งแล้วก็ต้องอยู่ประมาณนี้นะครับ
เสียงอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เสียงก็เดินเครื่องเดินเรียบเสียงเงียบลงนะครับ หลังจากตั้งวาล์วเสร็จ และเครื่องมือที่ใช้นะครับก็มี ตัว feeler gauge ถุงมือนะครับ ไฟฉายไว้ส่องดู flywheel กอกแกกนะครับแล้วก็ตัวนี้ไขควงแบนเอาไว้ ปรับสกรูของวาล์ว กระเดื่องวาล์วแล้วก็เบอร์12ไว้ถอดครอบวาล์ว อันด้ามต่อยาว ตัวนี้ไว้งัด flywheel ไว้เขี่ย flywheel เวลาเราต้องการหมุนเฟืองให้ตรง mark ตัวนี้เอาไว้ขัน torque ฝาครอบวาล์วนะมันนี้เอาไว้ บีบ cam ล็อกท่อนะครับ การเตรียมอุปกรณ์ก็ประมาณนี้
เดี๋ยวเรามาฟังเสียงก่อน ทำการตั้งวาล์วนะครับ นี่คือเสียงด้านหน้า นี่คือรถ Hino นะครับ ก่อนที่จะทำการตั้งวาล์วเรามาทำการเก็บเสียงก่อนนะครับ เรามาฟังด้านล่างดู มีเสียงด้านข้าง วันนี้เราจะมาทำการตั้งวาล์ว รถ Hino 50 ปีนะครับ FG8J นะครับ เครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์ JO8E นะครับ เป็นเครื่องยนต์ 6 สูบนะครับ ตั้งวาล์วก็จะเช็ค ค่าแรงขันของน็อตก่อนนะครับ ทั้งหมด 18 ตัวว่าเท่าไหร่ เราค่อยถอดนะครับ ก่อนทำการถอดเราก็วัดค่าแรงขันนะครับอยู่ที่ประมาณ60 นิวตันนะครับ นี่ครับน็อตเริ่มขยับที่60นะครับ ก็สรุปแล้ว ผมลองขันดู ทั้ง1 2 3 4ตัวเนี่ย วัดได้60นิวตันหมดเลยนะครับแสดงว่า น็อตฝาครอบวาล์วก็อยู่ที่ประมาณ60นิวตันนะครับ ฝาครอบวาล์วที่ถูกต้องก็คือเราจะต้องถอด น็อตให้หลวม ทั้ง18ตัวก่อนนะครับค่อยใช้ air tool ยิงออก ก็คือวิธีการก็เหมือนกับการขันฝาสูบนะครับก็คือ คลายจากด้านนอกเข้าหาด้านในนะครับคลายจากด้านนอกเข้าหาด้านในนะครับ ตามหลักการนะครับแล้วค่อยใช้ air tool ยิงออกนะครับ ลักษณะประมาณนี้ นี่ครับพวกคลาย ที่ถอดออกก็ใส่ภาชนะไว้ ต่อไปก็จะเป็นการ เปิดฝาครอบวาล์วนะครับ ก็ใช้วิธี ไขควงแบนนะครับงัดตรงนี้นะครับ ตรงบริเวณนี้นะครับ งัด หงายท้องขึ้นไปนะครับ ตอนนี้ผมงัดไว้แล้ว ต่อไปก็ยกฝาครอบวาล์วขึ้นไปนะครับ ลักษณะก็จะประมาณนี้ยกขึ้นไป เปิดออกมาแล้วครับฝาครอบวาล์ว ลักษณะก็จะประมาณนี้นะครับ เราก็ต้องมาดูว่าวาล์วไหนเป็นวาล์ว intake วาล์วไหนเป็นวาล์ว exhaust นะครับ จุดที่เราจะปรับตั้งนะครับ12 วาล์ว
นี่คือจุดที่เราจะต้องถอด เพื่อที่จะหมุนไฟวิวนะครับเพื่อตั้ง mark ให้ตรงนะครับ น็อตเบอร์12 2ตัว วิธีหมุน mark ให้ตรงครับก็คือใช้ไขควงเขี่ย ให้ตำแหน่งของ flywheel ให้ตรง mark ให้ตรงกับขนานกับ นี่ครับตรงหัวเกียร์นะครับ ตามภาพที่แสดงนะครับตำแหน่งที่ mark สูบหนึ่งอัดสุดนะครับ ที่จะอยู่ที่หัวหมูนะครับ เราก็มาดู ที่เนี่ย มันจะขนานกับตัวฝาสูบนะครับ mark จะมี2จุด ให้เอา mark ตัวล่างนะครับที่ผม mark สีชมพูเอาไว้นะ เป็น mark ที่จะสูบหนึ่งอัดสูบนะครับ
สามารถปรับตั้งวาล์วได้เบอร์ 1 2 4 5 8 9
หมุน mark flywheel มาหมุน mark ของเราช่วยแรงมาให้สูบหนึ่งอัดสูบนะครับ มันจะมี mark อยู่2 mark ให้เอา mark ล่างขนานกับฝาสูบนะครับ ก่อนที่จะทำการปรับตั้งวาล์ว คือมาไม่ค่อยได้ใช้แล้วเครื่องมือชุดนี้ ตัว feeler gauge นะครับ อยู่ในชุด นี้นะครับ ชุดเครื่องมือพิเศษ Measuring Tool Set เอาไว้มาวัด Valve Clearance หรือระยะห่างของวาล์ว รถบรรทุกฮีโน่นะครับ ระยะห่างที่เราจะใช้ก็คือเบอร์ ก็ B intake นะครับใช้ 0.30 นะครับระยะห่างของ intake ส่วนของระยะห่างของ exhaust ก็จะใช้เบอร์ 0.45 มิลลิเมตรนะครับ เมื่อเราปรับ ระยะความฝืดได้แล้วนะครับ ด้วยความฝืดที่ 0.45 มิลลิเมตรเราปรับระยะได้แล้ว ดึงแล้วมันฝืดๆนะครับ อันนี้คือวัด ฝั่งไอเสียนะครับ เมื่อระยะได้แล้วเราก็ล็อก ขันล็อก ตัว ด้วยแรงขัน 40 นิวตันนะครับ โอเคครับ เช็ค 3 6 7 11 12เราต้องหมุน mark ตรงนี้นะครับ หมุน mark ตัวนี้ให้ไปอยู่ฝั่งนี้ นะครับโดยการเขี่ย flywheel นะครับ ใช้ไขควงเขี่ยที่ flywheel หมุน mark ที่ flywheel หรือล้อช่วยแรงอีกหนึ่งรอบให้มันขนานกับหัวหมู แล้วก็เราก็มาดู mark ที่ เฟือง camshaft มี mark เดียวให้มันขนานกับฝาสูบนะครับ ที่ผม mark สีชมพูไว้ แล้วเราก็มาทำการเช็ควาล์วสูบที่เหลือนะครับ คือเบอร์3 3 6 7 10 11 12ครับ อีก6วาล์วที่เหลือนะครับ อันนี้คือตัวอย่างการวัดก่อนที่เราจะปรับตั้งนะครับ ก็คือ วาล์วเนี่ย เป็นสูบที่6นะครับ ของ Intake วาล์วที่11วาล์ว ID ระยะห่าง ตอนนี้รถวิ่งได้600,000 กิโลเมตร ระยะห่างไป50มาตรฐานมันอยู่ที่30นะครับ ระยะห่างรอไป50แล้วนะครับ นี่ครับสามารถ เบอร์50สามารถแหย่เข้าได้ นะครับ สูบที่6ก็จะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้รถมีเสียงดังเขกมากนะครับ แล้วก็กินน้ำมันเชื้อเพลิง เดี๋ยวเราจะปรับให้เหลือ30นะครับจาก50ไป30เพราะมาตรฐานก็คือ30นะครับ ถ้าเป็น Exhaust ก็จะเป็น45ส่วนของสูบ6 Exhaust นะครับ วาล์ว Exhaust ก็วัดระยะห่างได้ที่55มิลลิเมตรนะครับ วัดก่อนที่จะปรับตั้งนะครับ มาตรฐานของวาล์ว Exhaust ตัวนี้อยู่ที่45นะครับ ก็เกินไปตั้ง10 0.10 มิลนะครับหรือ100ไมครอนนะครับ ก่อนทำการปรับตั้งมันค่ามันอยู่ที่35หรือ 0.35 มิลลิเมตรนะครับ เราก็คลายน็อตเบอร์12ก่อนนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ใช้ feeler gauge แหย่เข้าไปนะครับ แล้วก็ เข้าไปแล้วก็ปรับ ใช้ไขควงปรับ ตามเข็มนาฬิกาให้มันยันกับ feeler gauge แล้วเราก็ดึงให้มัน ฝืดๆดึงเข้าดึงออกแบบฝืดๆปึ๊บ พอฝืดปุ๊บเราก็ทำการล็อก ค่าแรงขันเข้าไป40 นิวตัน โอเค แล้วก็เช็คดูนะครับ โอเค สำหรับ สูบนี้นะครับ หมายเลข7 intake นะครับ วาล์วตัวที่7นะครับเป็น intake ก่อนทำการปรับค่าอยู่ที่ 0.45 มิลลิเมตรนะครับเราจะปรับให้เหลือ 30 0.30 มิลลิเมตร เราคลายน็อตออก ก่อนนะครับ แล้วก็แหย่ feeler gauge เข้าไปนะครับ แล้วก็ปรับ ตามใช้ไขควงปรับตามเข็มนาฬิกา ให้ กระเดื่องไปยันกับ feeler gauge เราดึงออกชักเข้าชักออกฝืดๆหน่อยนะครับ
พอได้แล้วเราก็ ทำการขันน็อตขันแน่นนะครับ40 นิวตัน โอเค ก็เช็คซ้ำนะครับ30 0.30 นะครับ เทคนิคในการตรวจสอบ ก็ประมาณนี้ ที่ 6 นะครับ เบอร์ของวาล์วคือ intake เบอร์ 11 วัดระยะห่างได้ที่50 0.50 มิลลิเมตรนะครับเราจะทำให้เหลือ 0.30 มิลลิเมตร แล้วก็ คลายน็อต ก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ ปรับตั้ง เดี๋ยวเราก็ทำการล็อก ขัน น็อต 40 นิวตัน โอเค ต้องฝืดๆนะครับ ดึงเข้าดึงออกต้องฝืดๆถึงจะโอเค นี่ครับ เทคนิคการตรวจเช็ควาล์วก็จะประมาณนี้ ในส่วนของ Intake Exhaust ก็เช่นเดียวกันนะครับแต่ Exhaust ระยะก็จะอยู่ที่ 0.45 มิลลิเมตร โอเคครับ ก่อนที่เราจะครอบฝาครอบวาล์วนะครับเราก็ตรวจความเรียบร้อย เช็ดทำความสะอาด ซีลรอบๆอันที่2เช็คค่าแรงขัน ซ้ำนะครับทุกตัว กันลืมนะครับ อย่างตัวนี้ก่อนถอดผมก็วัดดูมันอยู่ที่40 นิวตัน ก็ขันไปที่40 นิวตันทุกตัว เช็คให้ครบทุกตัวก่อนที่เราจะครอบ ตัวฝาครอบวาล์วนะครับ40 นิวตัน หลังจากนั้น เราก็ ตรวจสอบว่าไม่มีอะไรหนุนนะครับ ไม่หลงเหลือ ไม่ลืมเครื่องมือไว้ข้างในนะครับ เช็ดจุดที่มัน จะรั่วนะครับ ทำความสะอาดนิดหน่อยๆจุดที่มันสกปรก จากนั้นก็ให้ทำการครอบ นี่ครับครอบ ฝาครอบวาล์วลงตำแหน่งเดิม ตรงๆครับ วางลงไป เสร็จเรียบร้อย ใส่น็อตให้ครบนะครับแล้วก็ประกอบกับวิธีประกอบกลับก็คือยิงจากข้างในออกข้างนอกนะครับ สลับกันไป ตัวที่หนึ่ง สอง สามเนี่ย สี่ นี่ครับ สลับกันไปเรื่อยๆ ค่าแรงขันก็อยู่ที่ตอนที่เราขันออกนะครับเราวัดได้60นิวตันเราก็ขันเข้า60นิวตันเหมือนเดิมนะครับ ก็ขันจากข้างในออกนอกเหมือนเดิมนะครับ ประกอบฝาครอบเกียร์ เนี่ย เสียงก็เงียบลงนะครับหลังจากที่เราปรับตั้งวาล์วแล้ว เครื่องเดินเรียบนะครับ อันนี้เสียงอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เสียงก็เดินเครื่องเดินเรียบเสียงเงียบลงนะครับ หลังจากตั้งวาล์วเสร็จ เครื่อง JO8E Hino FG8J รอยรั่วตามขอบซีล ต้องไม่มี รอยรั่ว ตรวจสอบรอยรั่วไม่มี
วิ่งได้ 6 แสนกิโลเมตร ยังไม่เคยตั้งวาล์วเลย มาดูค่าก่อนปรับตั้งนะครับ นี่ intake บางสูบนะครับอย่างสูบ 6 นะครับ ไป 50 นะครับ 50 มิลลิเมตรเลยนะครับ ส่วนไอเสียก็มีสูงสุดอยู่ที่ 60 นะครับ บางสูบ Standard ก็คือ 30 นะครับ intake ส่วน exhaust หรือไอเสียก็อยู่ 45 นะครับ ที่เราหลังจากที่เราปรับตั้งแล้วก็ต้องอยู่ประมาณนี้นะครับ